หันไปทางไอ้คนชื่อต้นพอดีและคนชื่อต้นเนี่ยเป็นยังไงรู้ไหมครับไอ้เด็กคนชื่อต้นนั้นคือกำลังจับจีบครับแล้วค่อยๆหักข้อมือเหมือนกับทำว่าแบบข้อมือของตัวเองนั้นอ่อนนะครับหักทั้งสองข้างหัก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 ไปเรื่อยๆจนเด็กคนนั้นนะครับบอกอะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือต้นเนี่ยบอกไอ้ตั้มบอกว่าเฮ้ยไอ้ตั้มมึงดูกูซิว่ากูรำสวยไหมมันมีบางส่วนครับที่มันดูเหมือนกับว่ามันเป็นจ้ำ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 ที่เหมือนกับถูกทำร้ายทุกวันน่ะจนทำให้ป้าแดงคนเนี้ยเขาทนไม่ไหวแล้วและเขาก็เสียสติไปในที่สุดแล้วก็ด้วยความที่ยายจันนั้นทำไมถึงโหดทำไมถึงรู้สึกว่าเฮี้ยนขนาดนี้ก็เพราะว่าแกเนี่ยค่อนข้างที่จะห่วงสมบัติครับตอนที่แกยังไม่ตายเนี่ยแกโกรธแค้นมากกับลูกหลานของตัวเองที่ลูกหลานของตัวเองนั้นมีอยู่สิบกว่าคนครับแต่ว่าไม่มาดูแลดูดำดูดีแกเลยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการหลอนสมองครับแล้วก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เนี่ยยังไงก็ได้มาเจอกันสักทีนะฮะเพราะว่าผมก็ได้มีมัวถ่ายคลิปเล่นกับช่องใหม่ยังไงผมฝากช่องใหม่ไว้ด้วยนะครับก็คือช่องสักกะดอดานะฮะมันเป็นไลฟ์สไตล์ของผมที่ผมจะทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาลงในคลิปวิดีโอในช่องนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมมี challenge หนึ่งก็คือผมจะต้องทำอาหารญี่ปุ่นมื้อนี้ด้วยงบเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเฮ้ยไอ้เหี้ยเยอะไปปะวะพอได้ไหมอืมสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการสักกะดอดาครับส่วนช่องนี้ผมก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นช่องเกี่ยวกับการเล่าเรื่องหลอนๆเนาะเพราะผมเองเนี่ยมันก็ยังชอบในเรื่องแบบนี้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้เล่าดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็อยากจะทำเขาเรียกว่าทำตาม passion ของตัวเองนั่นแหละประมาณนั้นครับช่างมันเรื่องอื่นช่างมันเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเราหลอนกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเอาอะไรมาฝากให้ท่านผู้ชมกันสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับตำนานของผียายจันทร์ครับที่หมู่บ้านญวนจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างสงสัยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมเพราะว่าผียายจันทร์ที่ผมได้ไปหาข้อมูลมานั้นค่อนข้างโหดดุร้ายเอามากๆครับซึ่งผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันมันพล็อตเรื่องหนังสักเรื่องหนึ่งหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องแต่งของใครหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็อยู่หมู่บ้านญวนด้วยเนี่ยยังไงฝากช่วยบอกทีนะครับว่าเรื่องที่ผมเล่าไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องแต่งกันแน่เพราะผมรู้สึกว่าผียายจันตนนี้มันโหดใช้ได้เลยทีเดียวครับเอาละฮะเรามาฟังเรื่องราวทั้งหมดของผียายจันกันเลยดีกว่าครับมา ก็เรื่องราวนี้นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนครับตอนนั้นที่หมู่บ้านญวนที่จังหวัดนครสวรรค์เองเนี่ยก็ยังคงเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นพื้นดินที่ยังไม่ได้เจริญเหมือนเท่าทุกวันนี้นะครับหมู่บ้านคับแคบแล้วก็มีถนนที่เข้าหมู่บ้านนั้นค่อนข้างที่จะจำกัดแล้วก็สัญจรไปมาได้อย่างค่อนข้างยากลำบากครับและทีนี้พวกชาวบ้านต่างก็รู้ดีว่ามันจะมีบ้านหลังใหญ่โตบ้านหนึ่งครับที่มันตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านซึ่งบ้านหลังใหญ่โตหลังนี้นะครับเป็นของยายจันครับและยายจันเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่เอาใครเลยแต่หนีทีเหนียวไม่อยากให้ใครมายุ่งกับแกและแกก็ไม่ยุ่งกับใครด้วยแกมักจะปลูกพวก พืชผลไม้อะไรเงี้ยครับที่อยู่ใกล้ๆกับรั้วบ้านของแกและแกก็มักจะห้ามออกมาไล่ผู้คนอยู่เสมอว่าห้ามมาเด็ดของเขาห้ามมาแอบกินของเขาโดยเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยจะเจอดีและในวันผ่านไปครับแกเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงอยู่ที่ในบ้านของตัวเองกว่าที่ผู้คนจะเข้าไปพบศพนะครับก็หลากหลายวันเข้าไปแล้วก็จะทำให้แกเนี่ยได้ถูกฌาปนกิจไปเสร็จเรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับว่าบ้านยายจันเนี่ยตั้งอยู่ต้นซอยใช่ไหมครับพวกชาวบ้านต่างๆก็มักจะใช้เส้นทางในการสัญจรไปมาที่หน้าบ้านของยายจันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าในเวลาที่ยายจันนั้นตายไปแล้วครับจนทำให้ชาวบ้านนั้นเริ่มเปลี่ยนเส้นทางในการสัญจรเข้าหมู่บ้านเพราะว่ายายจันนั้นมักจะมานั่งห้อยขาอยู่บนต้นมะม่วงที่มันติดกับรั้วของแกเลยแล้วก็จะมานั่งไล่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาครับบอกว่าอย่ามายุ่งของกูอย่าเอาของของกูไป คนหนึ่งครับที่เคยได้เดินผ่านตรงนั้นแล้วก็สังเกตเห็นว่าจะมียายแก่คนหนึ่งครับที่นั่งห้อยขาอยู่บนต้นมะม่วง และก็ ยิ้มปากกว้างเห็นปากบอบอแล้วก็ส่งเสียงกรีดร้องดังๆออกมาจนทำให้พวกชาวบ้านหรือพวกที่เห็นน่ะรู้สึกหวาดกลัวต่อสิ่งที่เห็นนั้นอย่างมากและยายจันเนี่ยก็ทำแบบนี้ทุกๆวันทุกๆวันครับเพื่อที่จะไล่ไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามายุ่งกับบ้านของแกแล้วก็ผลหมากรากไม้ที่แกนั้นได้ปลูกเอาไว้แกมักจะส่งเสียงร้องออกมาพร้อมกับพูดว่าสมบัติของกูของของกูต้องไม่มีใครได้ไปแม้กระทั่งลูกหลานของกูเอง เขาโกรธแค้นมากครับกับลูกหลานของเขาที่มีอยู่ถึงสิบกว่าคนที่ไม่มีใครมาดูดำดูดีแกเลยในวันที่แกยังมีชีวิตอยู่ แต่เชื่อไหมครับท่านผู้ชมเรื่องราวมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับพอผ่านมาได้ไม่นานครับพวกกลุ่มซาเล้งกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาตั้งตัวตั้งกลุ่มนะครับประมาณ สี่ถึงห้า คนเข้ามาจอดเรียง เรียงกันอยู่ทางทางเข้าหน้าหมู่บ้านครับเพื่อที่จะรับส่งคนในหมู่บ้านออกไปทำธุระข้างนอกแล้วก็กลับมาเขาเป็นกลุ่มรับจ้างครับมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คนได้ กลุ่มซาเล้งกลุ่มนี้นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยแหละครับ ก็มารับส่งอะไรตามปกติ แต่มีคนหนึ่งครับ ที่เป็นผู้ชาย คุณลุงคนนี้นะครับ เขาได้ขับซาเล้งมาแล้วก็มาส่งคนในหมู่บ้าน แล้ววันนั้นครับ มันเป็นเวลาที่ประมาณ สองถึงสาม ทุ่มได้ เขาได้ขับรถออกมาครับ เมื่อส่งเสร็จแล้วเขาก็ได้ขับรถออกมา เพื่อที่จะกลับไปยังบ้านของตนเองที่นอกหมู่บ้าน ทีนี้สายตาของแกเนี่ยก็เหลือบไปเห็นครับ มะม่วงเนี่ยมันสุกห้อยย้อยเป็นพวงเลย หลายผลเลย ด้วยความที่แกเนี่ยอยากจะกิน และเห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นบ้านร้าง และเขาเนี่ยก็ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติของบ้านผียายจันมาก่อน แกก็เลยจอดซาเล้งเอาไว้ตรงใกล้ๆกับกำแพงครับ แล้วก็ปีนรถ แล้วก็ขึ้นกำแพงไป แล้วก็ต้องการที่จะปีนขึ้นไปยังบนต้นมะม่วง เพื่อที่จะเด็ดมะม่วงพวงมะม่วงลงมากิน และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เขาได้ปีนขึ้นกำแพงไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้เขาก็กำลังจะปีนขึ้นต้นมะม่วง เขาเห็นเหลือบไปเห็นค่อยๆมองครับ และเหลือบไปเห็นขาของยายแก่คนหนึ่ง ที่มันห้อยมาจากกิ่งต้นมะม่วงครับ พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็ตกใจเขาหันไปมองหน้า ปรากฏว่ายายจันนะครับ เขาเนี่ยอ้าปากกว้างจนถึงรูหูเลย แล้วเขาก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมา สายตาที่มันลึกโบกของยายจันในตอนนั้นทำให้ลุงคนนี้เนี่ยรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากครับ เขาก็เลยพังงะ แล้วก็ด้วยเสียงกรีดอ่ะ เขาก็เลยตกลงมาจากบนกำแพงเลย ตกลงมาข้างล่างแล้วก็วิ่งหนีออกไป พอเช้าผ่านมานะครับ ลุงคนนี้เขาก็ต้องการที่จะกลับมาเอารถซาเล้งของเขาคืน แต่ว่าไม่มีแล้วครับ รถที่เขามั่นใจว่าเขาจอดไว้ตรงข้างหน้ากำแพง ไม่มีแล้ว เขาก็เลยไปบอกกับพวกชาวบ้านว่าเขาได้จอดรถเอาไว้ตรงนี้ เราต้องการที่จะเก็บมะม่วง แล้วโดนผียายแก่คนหนึ่งเขาหลอกเอา พวกชาวบ้านก็เลยบอกอ๋อเนี่ยมันคือผียายจัน อย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบ้านหลังนี้โดยเด็ดขาด ถ้ายังไม่อยากตาย แล้วทีนี้ทุกคนครับก็ช่วยกันหารถซาเล้งรอบๆบ้านเลย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ รู้ไหมครับว่ามันอยู่ที่ไหน รถซาเล้งของลุงนะครับ เข้าไปอยู่ในรั้วของยายจันใต้ต้นมะม่วงเลย ชาวบ้านก็งงกันสิครับ ในเมื่อคุณลุงนั้นก็บอกว่าเขาไม่ได้ขับไปอย่างแน่นอน เขาปีนเอาเอาลูกมะม่วงเนี่ยจากข้างนอก และประตูรั้วของยายจันก็ล็อกเอาไว้อย่างดี ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าออกได้อย่างแน่นอน มันก็ยิ่งทำให้เป็นน่าสงสัยว่ารถซาเล้งคันนี้มันเข้าไปข้างในได้ยังไง ในเมื่อไม่มีใครพาเข้าไปเลย เขาก็เลยคิดได้อยู่อย่างเดียวว่าน่าจะเป็นผียายจันที่ทำให้รถคันนี้มันเข้าไปอยู่ข้างใน และก็ไม่อยากจะให้ยุ่งกับแกอีกนั่นเอง แล้วก็เวลาผ่านไปครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าอะไรๆที่มันเข้ามาในหมู่บ้านนี้มันก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น พวกความเจริญต่างๆนะครับ มีผู้คนย้ายเข้ามาอยู่กันมากขึ้น มีถนนหนทาง มีบ้านตึกบ้านปูนที่เข้ามาก่อสร้างร่างตัวอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย จนทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมันเริ่มเจริญ มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆครับ พวกไฟถนนอะไรต่างๆ จนทำให้บ้านผียายจันเนี่ยมัน drop ความน่ากลัวลงไปอีกเยอะมากมายเลยทีเดียว และทีนี้ในเมื่อมัน drop ความน่ากลัวเนี่ย พวกชาวบ้านก็เริ่มค่อยๆลืมเลือนเรื่องเกี่ยวกับตำนานผียายจันไปแล้วครับ จนมีอยู่มาวันหนึ่งครับ ที่มีนักเรียนอยู่สองคนก็คือชื่อต้นกับชื่อตั้ม ไอ้นักเรียนสองคนเนี่ยมันก็ไม่รู้เกี่ยวกับบ้านร้างหลังนี้ครับ มันด้วยความซุกซนของเด็กอ่ะ มันก็เลยเข้าไปที่บ้านร้างหลังนี้เพื่อที่จะเข้าไปค้นหานู่นนี่นั่น แล้วก็เข้าไปเล่นกันอย่างสนุกสนาน ต้นครับ มันก็เข้าไปในบ้านหลังนี้ แล้วมันก็ขึ้นไปบนบ้านชั้นสอง มันไปเห็นระนาดครับ ตัวหนึ่ง มันก็ขึ้นไปกระโดดเหยียบระนาดตัวนั้น จนทำให้ระนาดตัวนั้นน่ะแตกหักเสียหายแล้วก็พังยับเยิน บ้านที่มันทรุดโทรมอยู่แล้ว ของที่มันเก่าอยู่แล้วอยู่ในบ้านหลังนั้น มันก็ยิ่งพังง่ายเป็นปกติธรรมดา และเชื่อไหมครับว่า เด็กสองคนนั้นเขาได้ยินเสียงเสียงหนึ่งมันก้องอยู่ในหูบอกว่า พวกมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้พวกเด็กเวร เสียงนั้นนะครับเป็นเสียงแก่ๆของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รู้สึกว่ามันจะเป็นเสียงที่โกรธเอามากๆ เด็กทั้งสองคนนั้นครับ พยายามที่จะวิ่งออกมาจากบ้านให้เร็วที่สุดครับ แต่เชื่อไหมครับว่าวิ่งลงมาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน หาประตูทางออกก็หาไม่เจอ หาหน้าต่างที่จะออกก็หาไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันออกทางไหนอะไรยังไงกันแน่ จนในที่สุดครับ ไอ้คนชื่อตั้มเนี่ย หันไปทางไอ้คนชื่อต้นพอดี และคนชื่อต้นเนี่ยเป็นยังไงรู้ไหมครับ ไอ้เด็กคนชื่อต้นนั้นคือกำลังจับจีบครับ แล้วค่อยๆหักข้อมือ เหมือนกับทำว่าแบบข้อมือของตัวเองนั้นอ่อนนะครับ หักทั้งสองข้าง หัก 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 หักไปเรื่อยๆ จนเด็กคนนั้นนะครับ บอกอะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือต้นเนี่ยบอกไอ้ตั้มบอกว่า เฮ้ยไอ้ตั้ม มึงดูกูซิว่ากูรำสวยไหม ไอ้ตั้มก็เห็นอย่างเงี้ยครับ ก็น้ำตาคลอเบ้าเลยครับ แล้วทีนี้ไอ้ต้นเนี่ยมันก็ลำลำลำจนในที่สุดนะครับ ข้อมือตรงเนี้ยที่หักออกไปเนี่ย มันหักดังกรอบทั้งสองข้างเลย แล้วมันก็ร่วงออกมาอย่างนี้ จนทำให้ไอ้ตั้มเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวมากๆ แล้วก็พยายามจะบอกไอ้ต้นกลับ ไอ้ต้นกลับ ไอ้ต้นกลับ แล้วไอ้ต้นก็ตอนนั้นก็ไม่มีสติแล้วครับ เท้าของตัวเองที่ไปทำระนาดเอกของยายจันนั้นหักนั้น กำลังกระทืบเท้าลงพื้นอย่างแรง บึก ปึก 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 จนทำให้ตีนนั้นเลือดออกแบบเยอะมากครับ ไอ้ตั้มด้วยความที่มันกลัวมากๆครับมันก็เลยทิ้งไอ้ต้นเอาไว้ในบ้านหลังนี้แล้วก็รีบวิ่งออกมา บังเอิญว่าคราวนี้มันมองเห็นทางออกแล้วครับมันก็เลยวิ่งออกมาจากทางออกแล้วก็ออกมานอกข้างนอกบ้านได้ แล้วมันก็ได้วิ่งเข้าไปหาลุงคนหนึ่งครับที่อยู่ในเป็นชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านนั้น ทีนี้ลุงคนนี้เขาก็บอกว่าให้มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหาเด็กของคนนี้ว่าไอ้ต้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนแล้วไปเจอกับพ่อของไอ้ต้นพอดีครับพ่อของไอ้ต้นเนี่ยก็บอกว่าลูกชายของตัวเองนั้นหายไปก็เลยมาช่วยกันหาอยู่ที่บ้านของยายจัน ปรากฏว่า หากันไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆครับตั้งแต่หกโมงกว่าๆจนถึงหนึ่งทุ่มสองทุ่มหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไม่รู้ว่ายายจันเนี่ยเอาลูกของตัวเองนั้นไปซ่อนไว้ที่ไหน และเชื่อไหมครับว่าพอพ่อของเด็กคนนั้นเนี่ยพ่อของไอ้ต้นน่ะ ตะโกนด่ายายจันไปบอกว่า ถ้ามึงไม่เอาลูกของกูคืนมานะกูจะเผาบ้านหลังนี้ให้วอดวายมึงไม่ต้องไปอยู่กันแล้วบ้านหลังนี้ จนในที่สุดครับเขาก็ได้วิ่งหากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดก็ไปเจอ ศพ เด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้ต้น นอนตัวบิดเป็นเกลียวเหมือนน็อตแล้วก็มือหักแขนหักขาหักแล้วก็เลือดอาบไปทั้งตัวครับ พ่อนี่ถึงกับนอนทรุดเลยครับว่าลูกชายของตัวเองนั้นตายอย่างน่าอนาถมากๆและพวกชาวบ้านที่ได้เห็นสภาพแบบนี้นะครับเขาก็เบือนหน้าหนีเลยครับเขาก็ไม่กล้าที่จะมองว่าผียายจันเนี่ย ทำโหดร้ายกับเด็กได้ลงคอ และในที่สุดครับคุณพ่อของเด็กเนี่ยก็ได้อุ้มศพลูกชายของตัวเองแล้วออกจากบ้านของยายจันมาและพวกชาวบ้านก็รวมตัวกันครับเขียนป้ายป้ายหนึ่งเอาไว้แล้วก็ติดอยู่ตรงหน้าบ้านของยายจันว่า บ้านนี้ผีดุอย่าเข้าไปยุ่งโดยเด็ดขาด แล้วก็ทุกคนก็ไปกลับไปยังหมู่บ้านของตัวเอง แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นครับเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปแล้วเนี่ยยายจันเนี่ยก็ออกมานั่งอยู่ตรง ต้นมะม่วงทุกวันอีกแล้วเพื่อที่จะมาไล่คนให้ออกไปจาก สถานที่ตรงนี้ครับจนทำให้เรื่องราวของผียายจันนั้นมันดังหึ่งออกมาอีกครั้งหนึ่งและพวกชาวบ้านเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าบ้านของยายจันเนี่ยมันอยู่ต้นซอยพอดีถ้าเกิดว่าเขาพวกเขาไม่ได้ใช้ทางเส้นทางเนี้ยมันก็จะทำให้พวกเขานั้นอ้อมเดินอ้อมแล้วมันลำบาก เขาก็เลยไปบอกครับรวมตัวกันไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวเขาเนี่ยจะรื้อบ้านยายจันทิ้งไปซะเพราะว่าด้วยความที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่อยากจะได้บ้านของยายจันอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้อยากจะได้ตัวบ้านนะครับเขาอยากจะได้ที่ดินของยายจันซึ่งมันเป็นเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่มากๆผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยบอกกับพวกทุกคนบอกว่าไม่ต้องกลัวแล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเอาคนเนี่ยไปรื้อบ้านยายจันทิ้งซะจะได้ไม่ต้องกลัวผียายจันกันอีก หลังจากนั้นได้ไม่นานครับพวกชาวบ้านเนี่ยก็หาผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่เจออีกเลย ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านคนนั้นเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไรยังไงหายไปอย่างไร้ร่องรอยครับพวกชาวบ้านต่างตามหาว่าไปอยู่ที่ไหนกันแน่เขาก็เลยเดินตามหากันทั่วหมู่บ้านครับและในที่สุดครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็หาไม่เจอ แล้วมีลุงคนหนึ่งครับเขาได้ไปเจอผู้ใหญ่บ้านที่แขวนคอตายอยู่หน้าบ้านของยายจันเลยครับอยู่กับใต้ต้นมะม่วงไอ้ต้นเดิมต้นนั้นเลย แต่พวกชาวบ้านหลายๆคนนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยตรงหน้าบ้านของยายจันเนี่ยพวกเขาเดินหากันมาแล้วต้องไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วทำไมเขายังหาไม่เจอและทำไมคราวนี้ถึงมาหาเจอทั้งๆที่ ศพเนี่ยมันน่าจะตายมานานแล้วด้วยซ้ำเพราะว่ามันเริ่มขึ้นอืดแล้วก็เริ่มที่จะส่งกลิ่นเหม็นมากๆแล้วและทำไมเพิ่งจะมาส่งกลิ่นเหม็นในตอนนี้และพวกชาวบ้านที่ผ่านมานั้นทำไมมองไม่เห็น ก็เกิดความสงสัยครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับผียายจันมาบังตาแน่ๆและน่าจะเป็นเพราะว่าผียายจันรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยจะรื้อบ้านของแกทิ้งนั่นเอง และเชื่อไหมครับว่าไอ้ความหลอนความโหดนี้มันยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ มันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับป้าแดงอีกคนหนึ่งที่ป้าแดงนั้นคอยพ่นคอยบอกเป่าหูชาวบ้านให้ทุกคนชาวบ้านเนี่ยไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ ให้ไปรื้อบ้านยายจันเนี่ยทิ้งซะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าต้นตอนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับเขาต้องการที่จะได้ที่ดินของยายจันเขาก็เลยไปบอกให้ป้าแดงนั้นไปเป่าหูชาวบ้านให้หน่อยว่าให้รวมตัวกันมาเพื่อมาขอให้ผู้ใหญ่บ้านตัวผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ย รื้อบ้านของยายจันเนี่ยทิ้งเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอยากได้มานานแล้วและมันก็จะได้ไม่เป็นการน่าสงสัยที่อยากจะเอาบ้านของยายจันเนี่ยมาทำธุระส่วนตัวมายึดเป็นของตัวเอง แล้วทีนี้เรื่องราวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับป้าแดงนั่นก็คือ ป้าแดง ค่อยๆมีลักษณะนิสัยก็คือเหมือนเป็นคนเสียสติครับ ค่อยๆเพ้อค่อยๆพูดอะไรออกมาที่มันรู้สึกว่ายายจันนั้นกำลังตามรังควานแกอยู่ และสิ่งที่น่าแปลกนั่นก็คือ เนื้อตัวที่มันเขียวช้ำไปทั้งตัวครับมันเหมือนกับว่าถูกบีบถูกรัดหรือว่าถูกทำร้ายทั้งตัวเลยนะครับทั้งหน้าทั้งตาทั้งแขนทั้งขา และมันมีบางส่วนครับที่มันดูเหมือนกับว่ามันเป็นจ้ำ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 ที่เหมือนกับถูกทำร้ายทุกวันน่ะจนทำให้ป้าแดงคนเนี้ยเขาทนไม่ไหวแล้วและเขาก็เสียสติไปในที่สุดเวลาที่เขาเสียสติไปแล้วเขาก็เดินเข้ามาในหมู่บ้านเดินออกเดินไปเดินมาเนี่ยเขาก็มักจะพูดกับตัวเองบอกว่า กูขอโทษกูขอโทษยายจันกูขอโทษกูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วกูขอโทษกูไม่กล้าทำอีกแล้วมึงอย่าทำร้ายกูเลยนะกูขอโทษมึงปล่อยกูไปเถอะ เขาพูดแบบนี้ครับพูดวนไปวนมาวนไปวนมาจนทำให้พวกชาวบ้านเนี่ยก็รู้เลยว่าที่ป้าแดงเขาเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ายายจันนั่นเองเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของยายจันที่ค่อนข้างหวงมาในหมู่บ้านญวนจังหวัดนครสวรรค์เพื่อนๆคิดว่า มันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงไหมแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยช่วยบอกผมหน่อย ใครก็ได้ช่วยบอกผมหน่อยสักทีนึงว่าว่าตำนานนี้มันเป็นเรื่องจริง หรือว่าตำนานนี้มันเป็นเพียงแค่มีใครสักคนหนึ่งอยากจะแต่งเรื่องราวนี้ขึ้นมาเพื่อ หลอกใครบางคน ผมก็จะได้เข้าใจนะครับแล้วก็มาช่วยคอมเมนต์บอกทีครับผมจะได้ปักหมุดเอาไว้ให้คนที่เข้ามาดูภายหลังเนี่ยเขาจะได้รู้เรื่องราวว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงนะที่มันเกิดขึ้นจริงๆมาด้วย และสำหรับผมผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็โหดร้ายมากๆนะสำหรับยายจันที่ ไม่ว่าใครเลยที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านของแกนะแล้วก็ไม่ว่าใครเลยที่เข้าไปเฉียดที่บ้านของแกก็จะถูกไล่ตะเพิดด้วยผียายจันกับสภาพที่ดูไม่ได้แล้วบางคนถึงกับเสียชีวิตและรู้สึกว่าเสียชีวิตไปแล้วคุณลุงคนที่ขับซาเล้งครับที่เข้าไปก่อนหน้านั้นเนี่ยที่โดนมาก่อนเลยเนี่ย มี ในคอมเมนต์นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าคุณลุงคนนั้นเนี่ยเสียหูไปข้างหนึ่งก็คือหูบอดไปเลย จนทำให้รู้สึกว่า ไม่มีใครกล้า ลุงเนี่ยก็ไปเล่าต่อๆกันฟังก็ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปยุ่งกับบ้านของยายจันอีกเลย แล้วก็ด้วยความที่ยายจันนั้นทำไมถึงโหดทำไมถึง รู้สึกว่าเฮี้ยนขนาดนี้ก็เพราะว่าแกเนี่ยค่อนข้างที่จะห่วงสมบัติครับตอนที่แกยังไม่ตายเนี่ยแกโกรธแค้นมากกับลูกหลานของตัวเอง ที่ลูกหลานของตัวเองนั้นมีอยู่สิบกว่าคนครับแต่ว่าไม่มาดูแลดูดำดูดีแกเลย แกก็เลยคิดว่าในเมื่อพวกมึงไม่มาดูกูสมบัติของกูเนี่ยพวกมึงก็อย่าเอาไปเลย พวกมึงดูแลไม่ได้หรอก และกูเนี่ยก็จะดูแลมันเอง ด้วยความที่มันจิตผูกพันครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองนั้นห่วงสมบัติที่ตัวเองนั้นหามาได้ เขาก็เลยเฝ้าอยู่ที่ณที่แห่งนี้ไม่ได้ไปไหน และเชื่อไหมครับว่าผมอ่านมาจนถึงบรรทัดสุดท้ายเนี่ยผมถึงกับขนลุกเลยบอกว่าณปัจจุบัน ผียายจันนี้ยังคงอยู่ มีคนผ่านไปผ่านมายังได้ยินเสียงแกร้องเพลงฮัมเพลงที่เป็นเพลงสมัยก่อนๆนะครับของเสียงยายแก่คนหนึ่ง บวกกับโลกกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ ทั้งๆที่บ้านทั้งบ้านนะครับมันทรุดโทรมเอามากๆหญ้าต้นไม้ผลไม้รากไม้ที่มันขึ้นแล้วมันก็รกจน ตอนเนี้ยมันไม่น่าจะเหลือเป็นสภาพบ้านได้เลย ผมคิดว่าอย่างนั้นครับ และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับและสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะแล้วสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรมาใหม่นั้นเดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวสนุกๆน่ากลัวน่ากลัวมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน ไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย